คุณเคยได้ยินไหมคะว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยเสียชีวิตจากการทำคีโมหรือการฉายแสง ซึ่งเป็นวิธีการรักษาในแผนปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นเพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยไม่มีภูมิต้านทานที่จะต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่ได้รับ ดิฉันเองก็มีประสบการณ์จากคุณแม่ ซึ่งสิบกว่าปีก่อนคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ ท่านทำคีโมสองครั้งท่านปฏิเสธเลย เพราะว่าร่างกายรับไม่ไหว เล็บเนี่ยดำลิ้นก็ดำเพราะว่าร่างกายเนี่ยจะต้องปรับตัวสู้กับสิ่งที่เป็นสารเคมีหรือตัวเองเนี่ยก็เลยไปค้นหาว่าถั่งเช่าเนี่ย มันช่วยเรื่องของคนเป็นมะเร็งได้อย่างไร ซึ่งเราก็พบว่าถั่งเช่าเนี่ยมีสารออกฤทธิ์อยู่สามตัวที่สำคัญเกี่ยวกับมะเร็ง ตัวแรกก็คือโพลีแซคคาไรด์ตัวที่สองก็คือคอร์เดซิพินและตัวที่สามก็คืออะดีโนซีน ตัวคอร์เดซิพินช่วยในการที่ไม่ให้เซลล์มะเร็งเพิ่มปริมาณ เพราะว่าโครงสร้างของมันเนี่ยคล้ายคลึงกับอะดีโนซีนใน ดี เอ็น เอ ทีนี้เมื่อทานเข้าไปมันก็จะไปแทนที่อะดีโนซีนใน ดี เอ็น เอ ในเซลล์มะเร็ง มันจะไม่สามารถแบ่งตัวได้ ขณะที่ในเซลล์ปกติสามารถแก้ไขตรงนี้ได้ ตัวที่สองคือโพลีแซคคาไรด์จะช่วยในการสร้างภูมิต้านทาน ทำให้คนไข้ที่เป็นมะเร็งมีความแข็งแรงสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่รับเข้ามาในการรักษาได้ ตัวที่สามคืออะดีโนซีน ตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ร่างกายเป็นพลังงานให้เซลล์ จากองค์ประกอบอันนี้เอง เราก็เลยเริ่มทำงานวิจัยถั่งเช่า มันก็ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะคะ อาศัยความช่วยเหลือจากทีมวิจัยของเรา เราใช้เวลาประมาณปีหนึ่งที่จะเพาะเลี้ยงแล้วก็ได้ให้คุณแม่ลองทาน ตอนนั้นพอดีคุณแม่ก็ทำคีโม แล้วก็ปฏิเสธคีโม เราก็ให้ท่านทานถั่งเช่าอย่างเดียวนี่แหละ ปรากฏว่าท่านทานแล้วเนี่ยแข็งแรงไม่เหมือนคนเป็นมะเร็ง คนที่ดูแลคุณแม่เนี่ยเขาจะดูแลคนที่เป็นมะเร็งมาเยอะ เขาจะบอกว่าคุณแม่ทานถั่งเช่าแล้ว ปรากฏว่าแข็งแรงแล้วไม่มีกลิ่นมะเร็ง ซึ่งตอนนั้นตัวเองก็ไม่รู้ค่ะว่ากลิ่นมะเร็งเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเราเห็นจากคุณแม่แล้วท่านทานอาหารได้ตามปกติ เพื่อนบ้านก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นมะเร็ง เป็นสิ่งที่เราเห็นกับตัวเองเลย ว่าท่านมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นหลังจากที่ท่านปฏิเสธการทำคีโม แล้วก็ท่านก็อยู่กับเรามาได้ปีครึ่ง แต่ท่านเสียชีวิตเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณหมอบอกว่าท่านน่าจะมีชีวิตอยู่ได้แค่หกเดือน เพราะว่าตอนที่ผ่าก่อนจะทำคีโมเนี่ย มะเร็งมันได้ลามไปที่ตับแล้ว ท้ายนี้นะคะก็อยากจะสรุปว่า ถั่งเช่าที่ดีและมีคุณภาพ จะต้องมีสารคอไดซิพินนะคะที่เป็นพระเอกในถั่งเช่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่การันตีถึงสรรพคุณของถั่งเช่าด้วย ถ้าหากว่าท่านสนใจนะคะเรื่องของถั่งเช่าแล้วอยากจะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวกับสรรพคุณของถั่งเช่าเนี่ยท่านสามารถที่จะ inbox เข้ามาได้นะคะเรามีหนังสือที่อาจารย์ได้ตีพิมพ์ครั้งที่หกแล้วนะคะหนังสือเล่มนี้ก็จะชื่อว่าถั่งเช่าสุดยอดยาอายุวัฒนะก็เล่มหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทถ้าสนใจทักมาใน inbox ได้ หากท่านสนใจนะคะถั่งเช่าที่อาจารย์วิจัยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่รับรองสารออกฤทธิ์คอไดซิพินได้วิเคราะห์ในเรื่องของโลหะหนักว่าไม่มีปนเปื้อนหรือจุลินทรีย์ก็เช่นกันท่านสามารถที่จะ search เข้าไปใน Google ได้โดยใช้คำว่าถั่งเช่าโดยศาสตราจารย์ดรมนจันทร์เมฆธนถ้าหากว่าเรื่องนี้ที่ครูให้ท่านฟังมีประโยชน์ก็ช่วยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe ต่อไปเราจะมีผลงานวิจัยที่เจาะลึกในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับถั่งเช่าพร้อมกับสมุนไพรต่างๆมาเล่าให้ท่านฟังนะคะซึ่งไม่ใช่ถั่งเช่าอย่างเดียวนะคะ